ทุกคนพี่ดิวมีเกมให้เล่น ให้ทุกคนทายว่าใครตามมาจากคลิปต้นกล้วยบ้านแม่เรียบนะครับ แต่คลิปนี้พี่จะให้ทายว่ากล้วยที่อยู่คันแทนาเนี้ย มีอยู่ทั้งหมดกี่หวี ทายมาครับ กี่หวี นี่นะ จากนี่ไปสุดคันแทนานี้ แค่หนึ่งคันแท แค่หนึ่งคันแทนา โอเคมา แค่หนึ่งคันแทนากี่หวี เริ่มต้นที่หวีที่หนึ่ง
หวีที่หนึ่งจ้ะ
นับแบบนี้เลยนะ อันเนี้ย หวีที่หนึ่งมีกี่หวีครับ เม้นมา ใครตอบถูก เดี๋ยวเรามีไอ้นี่ให้ ครีมไข่มุก หนึ่งหวีนะ โอเค นี่ สองหวี สามหวี มา สี่หวี ห้าหวี หกหวี เจ็ดหวี หวีนี้ใหญ่มาก แปดหวี เก้าหลี หวี
หวี หวี
โอ้ 10 10 หวี 11 หวี 12 หวี
12 แล้ว
สอง 13 โอ้ หวีนี้สวยมาก
โอ้
13 หวี อุ้ย ปีกล้วย
ถ้าเป็นปีนับไหมนี่
13 หวี 13 หวี 1 ปี ทุกคนทั้งหมดกล้วยมีทั้งหมด 13 หวี 1 ปีนะครับ ใครทายถูกบ้าง เย้
อู้ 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 อู้